สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพ่อบ้านหว่านแหนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกนะครับ ว่าแหไทยกับแหฝรั่ง ทำงานแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้ว แหไทยกับแหฝรั่งเนี่ยเราเหมาะกับการใช้งานแบบไหน แหฝรั่งเราต้องเอาไปหว่านหมายแบบไหน และแหไทยเราใช้กับหมายแบบไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกความแตกต่าง แล้วก็การทำงานนะครับว่า แหฝรั่งกับแหไทยเนี่ยมันมีดีต่างกันยังไงนะครับ จะได้เอาไปปรับใช้แล้วก็เลือกซื้อกันได้ถูกนะครับ โอเคไป ก็โอเคครับผม ที่อยู่ในมือผมก็มีทั้งแหไทยแล้วก็แหฝรั่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นแหไทยนะครับ จะเป็นแหได้แท้เลยนะ แล้วก็ แหฝรั่งนะครับ ดูนะครับ ข้อแตกต่างแรกเลยก็คือ จอมแหนะครับ แหไทยนี่นะครับเขาจะมีจอมแหเป็นแบบนี้ เราต้องหาซื้อเชือก มาผูกเพื่อที่จะหว่าน
อ้าว
เราจะมาห้าวต่างหากนะครับ ถ้าเป็นแหฝรั่งปุ๊บเนี่ย ดูจอมแหครับเขาจะเป็นแบบนี้ นี่จะเป็นเชือกจะเป็นเชือกสลิงดึงนะครับ แบบนี้ อ่า แล้วก็ ข้อต่อไปเลยก็คือเอาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแหได้นะครับนี่ครับเป็นแหได้เป็นแหไทยนะ เพาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีการผูกเพาไว้ให้เรียบร้อย แล้วคราวนี้ก็นี่เป็นตะกั่วของเขาครับ ตะกั่วของเขาก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย ข้อแตกต่างกันเลยก็คือตะกั่วของเขานะครับ แหไทยเนี่ยเขาจะผูกกันแบบนี้ ผูกร้อยทุกตานะครับ เรียงกันไปเรื่อยๆ ข้อหนึ่งก็คือ เวลาที่เราติดต่อเวลาที่มันขาดเนี่ย เป็นยังไงนะพี่ทอม
โอ้โห
มันซ่อมไม่ได้นะครับพอ
ขาดหมด
พอขาดปุ๊บคือขาดเลยนะ แล้วเราต้องไปซ่อมที่บ้านนะครับ
ใช่
ส่วนแหฝรั่งนะครับ เพาโซ่เขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่เขาก็จะเป็นแบบนี้
อืม
แล้วแต่ละตาเนี่ยเขาก็จะมี เชือกร้อยนะครับ เชือกร้อยกันไปเรื่อยๆร้อยกันไปเรื่อยๆเขาจะไม่ได้ผูกยึดกับโซ่นะครับทำให้เป็นไง เวลาที่มันขาดปุ๊บเนี่ย เนี่ยตัวเชือกสีขาวๆนี่นะครับ มันก็จะหลุด หลุดปุ๊บถ้าเกิดว่าเกิดการขาด เราก็สามารถดึงเชือกตัวเนี้ย มาร้อยผูกได้เลย
ใช่
มันจะไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็การทำงานเนี่ย อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ เวลาเราดึงเพลาเนี่ย ตัวแหฝรั่งนะครับพอหว่านลงไปปุ๊บ ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำลึกเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องรอนะครับ ถ้ามีปลานะ
ใช่ ดึงเลย
เราดึงขึ้นมาได้เลย นี่
ของ
มันจะมีหัวจอมตรงนี้ครับ ดึงปุ๊บ แล้วเพลาแหข้างล่าง มันจะหุบเหมือนเป็นดอกบัวครับ นี่
ใช่ครับ
ปุ๊บ มันจะดึง
เป็นอวน
ดึงปุ๊บ มันจะหุบ ปุ๊บแบบนี้เลย
แล้วก็ดึง
แล้วเราก็จะดึงขึ้นมาเลย ส่วนแหไทย แหไทยเป็นไงครับท่านผู้ชม หว่านลงไปปุ๊บบานเต็มปุ๊บ
อืม ใช่
แล้วก็เราก็จะต้องค่อยๆดึง
อืม
ค่อยๆดึงสาวมาสาวมาสาวมา จนจอมแหตรงเนี้ย
อืม
มาชนกัน เราถึงจะได้ปลาแล้วแล้วถ้าเกิดว่าข้างล่างถ้าเกิดว่ามันมีตอเป็นไงพี่ทอม
ใช่ ติดต่อต้องงดลงงม
ติดตอครับเรียบร้อยไม่ต้องสืบแต่ถ้าเป็นแหฝรั่งอ่ะถ้าเราประเมินว่าข้างล่างอ่ะเฮ้ย มีตอแน่นอน
<laughs> ดึงเลยครับ
เราไม่ต้องรอให้ถึงพื้นครับ
ดึงเลย
เราดึงเลย สรุปอะ แหไทยถามว่าเหมาะไหมเหมาะนะครับเหมาะอยู่กับสภาพหมายที่แบบว่าเป็นน้ำตื้น
ปลางม
น้ำตื้นแล้วก็หว่านงมปลาเป็นปลาเล็กปลาน้อยที่อยู่ตามฝั่งแต่ถ้าเป็นน้ำลึกเนี่ย แหฝรั่ง จะโอเคกว่า
โอเค
ครับผม นี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมรู้นะ การทำงานของแหฝรั่งแล้วก็แหไทยนะครับว่ามันทำงานแตกต่างกันยังไงแหไทยกับแหฝรั่งเนี่ย ไม่มีอันไหนที่ดีกว่ากันนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้งานแบบไหนนะครับ มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อบ้านหว่านแหด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ